ก็บทบาทแม่บ้านก็โอเคค่ะ ก็ เขาก็บอกว่าสอบผ่านนะ <laughs> พอมาใช้ชีวิตด้วยกันสองคนแล้วมาใช้กันเองต้องตัดสินใจเองต้องวางแผนอะไรเองนะวันนี้เราต้องพึ่งตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ ต้องโตขึ้น
หลังแต่ง
ราบรื่นดีค่ะราบรื่นดีก็ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มี อาจจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้ออกสื่อไม่ได้ออกข่าวไม่ได้อะไรก็แต่คือปกติใช้ชีวิตเหมือนปกติครอบครัวทั่วๆไปเจอกันไม่ค่อยเยอะใช่อาจจะเจอกันไม่ค่อยเยอะแต่คือ ก็โทรคุยกันเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็เยอะแยะมีเฟซ FaceTime มีแชทเชิร์ตอะไรกันก็คุยกันตลอดเขาก็จะรู้ว่าเราอยู่ไหนเราก็รู้ว่าเขาอยู่ไหน
น้องมีน้องเลยก็มี
อีกสักพักหนึ่งอีกสักพักหนึ่งใหญ่ ๆ เลย
ครับผู้ใหญ่เขามีถามบ้างไหมพี่
ก็ถามเป็นเรื่องปกติของผู้ใหญ่ก็อยากจะถามว่า อยากจะมีเมื่อไหร่อยากอุ้มอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเดี๋ยวรอสัก อีกสักระยะหนึ่งแล้วกันว่าขอแบบทำงานเก็บตังค์อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสัก2-3 ปีประมาณเนี้ยค่ะ อาจจะแบบกลับมาเล่นละครนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเล่นหนักเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็คือยังอยากกลับมา เพราะว่าก็บอกตรงๆว่าคิดถึงก็มี <laughs> ก็ใช่เวลาเราแบบไปบินอ้าวไม่เล่นละครแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยผู้โดยสารถามว่าไม่เล่นละครแล้วหรอไม่เลิกเล่นเรามาถ่ายแล้วมีค่ะ เพราะว่า จริงๆแล้ว คืองานบินเนี่ยมันไม่ได้หนักขนาดนั้นอย่างที่ทุกๆคนคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็งานละครตรงเนี้ยมันก็ไม่ใช่ละครที่เร่งถ่ายใช่ทำกันไป
ครับตอนนี้เป็น
ที่สุดอาจจะมีการเคาะสนิมกันบ้างก็ให้อภัยเด็กใหม่คนนี้ด้วย <laughs> เด็กใหม่หน้าเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะ